รายงานผลการดำเนินงานสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทย ประจำปี 2567 การขับเคลื่อนวิชาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์สู่มาตรฐานสากล 1. การพัฒนานโยบายและมาตรฐานวิชาชีพ ประสานงานความร่วมมือกับภาครัฐ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เข้าพบนายกรัฐมนตรี เศรษฐา ทวีสิน ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย เข้าพบเมื่อวันที่ 10 มกราคม และ 31 พฤษภาคม 2567 ซึ่งวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอแนวทางฟื้นฟูตลาดอสังหาริมทรัพย์ ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยอย่างเป็นธรรม พร้อมทั้งผลักดันมาตรการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ อันเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเสริมสร้างบทบาทของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยในภาคธุรกิจ ความร่วมมือกับกรมที่ดิน เข้าพบอธิบดีกรมที่ดินเพื่อหารือนโยบายด้านนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงแนวทางการส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพ ตลอดจนรับฟังแนวทางและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ อันจะนำไปสู่การยกระดับมาตรฐานวิชาชีพ ความโปร่งใสในการดำเนินงาน และความเป็นธรรมในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ประสานงานขอเข้าพบ เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎระเบียบและแนวทางปฏิบัติในการดำเนินธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยสำหรับชาวจีน ตลอดจนแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวคิดในการส่งเสริมการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ระหว่างสองประเทศ อันจะนำไปสู่การพัฒนาและขยายโอกาสทางธุรกิจ รวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนของไทยและจีน เพื่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ทั้งสองประเทศ ร่วมมือกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.จัดอบรมสัมมนาเพื่อให้ความรู้กับสมาชิกประเภทนิติบุคคล ผู้มีหน้าที่รายงานตามมาตรา 16 วงเล็บ 4 และวิธีการลงทะเบียนในระบบสารสนเทศเพื่อการรายงานธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ MLAC เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องครบถ้วน โดยในปี 2567 มีการอบรมทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ อีกทั้งยังเข้าร่วมการสัมมนาทำความเข้าใจและความร่วมมือในการจัดทำโครงการ และร่วมเป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และการป้องกันและสนับสนุนปราบปรามการฟอกเงิน และสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย เพื่อให้สามารถดำเนินงานตามนโยบายของภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการยกระดับมาตรฐานด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ตลอดจนสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเสริมสร้างความโปร่งใสและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ 2. การส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาบุคลากรในวิชาชีพ สมาคมได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับองค์ความรู้ของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ โดยดำเนินกิจกรรมที่สำคัญ ได้แก่ ความร่วมมือกับสมาคมประเมินค่าทรัพย์สินหารือเกี่ยวกับมาตรการจัดอบรมร่วมกันเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ การเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับจรรยาบรรณนายหน้าและการออกแบบความเชื่อสำหรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ให้แก่นักศึกษาระดับปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 3. ความร่วมมือกับภาคการเงินเพื่อเพิ่มศักยภาพธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สมาคมได้ดำเนินความร่วมมือกับสถาบันการเงินชั้นนำ เพื่อส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์และเพิ่มประสิทธิภาพของตลาดอสังหาริมทรัพย์ โดยมีการดำเนินการดังนี้ ธนาคารกรุงไทย ประชุมหารือกับผู้บริหารเกี่ยวกับแนวทางการบริหารและการขายทรัพย์สินรอการขาย NPA ธนาคารออมสินสนับสนุนโครงการสินเชื่อที่ดินและขายฝาก ร่วมกับบริษัทมีที่มีเงินจำกัด เพื่อขยายโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ 4. การเชื่อมโยงเครือข่ายภาคอสังหาริมทรัพย์ในประเทศและระดับสากล สมาคมได้เข้าร่วมกิจกรรมและเสริมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ ดังนี้ การเข้าร่วมงานสัมมนาและนิทรรศการระดับประเทศ งานครบรอบ 40 ปี สมาคมอาคารชุดไทย สัมมนาใหญ่ประจำปี อสังหาริมทรัพย์ดัชนีสิทธิเศรษฐกิจปี 2024 มหกรรมบ้านและคอนโด ครั้งที่ 45 สัมมนา FINBA ไทย เพื่อพัฒนาแผนกลยุทธ์อสังหาริมทรัพย์ไทยสู่เวทีโลก 2024 Asia Pacific Real Estate Convention การประชุมระดับนานาชาติเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านอสังหาริมทรัพย์ ความร่วมมือกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ให้การต้อนรับคณะผู้แทนการค้าจากประเทศบราซิล เพื่อประชาสัมพันธ์สมาคม และส่งเสริมการลงทุนระหว่างประเทศ ประชุมคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ออกแบบและก่อสร้าง เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายทางธุรกิจของสภาหอและหอการค้าแห่งประเทศไทย 5. กา พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของนายหน้า สมาคมให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสมาชิก โดยมีโครงการสำคัญ ได้แก่ ความร่วมมือกับ Agora BKK ในการพัฒนาแพลตฟอร์ม Go-Broker และ MLS เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ระหว่างสมาชิกสมาคม ความร่วมมือกับบริษัทขายดี ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU เพื่อสนับสนุนการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ 6 การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์สู่ความยั่งยืน สมาคมได้มีการหารือและพัฒนาแนวทางเพื่อสร้างมาตรฐานวิชาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญ ได้แก่ ประชุมร่วมกับสมาคมการค้าชุมนุมอสังหาริมทรัพย์ไทย เพื่อพัฒนาแนวทางการยกระดับบุคลากรในอุตสาหกรรม แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์กับบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท เพื่อกำหนดมาตรฐานนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ให้เป็นที่ยอมรับสากล หารือกับบริษัทเอสโตเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับสมาชิก สรุปผลการดำเนินงาน สมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยมุ่งมั่นในการพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ ขยายโอกาสทางธุรกิจ และส่งเสริมความร่วมมือระดับสากล เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ไทยให้มีเสถียรภาพและความยั่งยืนในระยะยาว ทิศทางในอนาคต 1. พัฒนาองค์ความรู้และมาตรฐานวิชาชีพให้ทันกับแนวโน้มอสังหาริมทรัพย์ยุคใหม่ 2. สนับสนุนเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของนายหน้าและสร้างความโปร่งใสในตลาด 3. เสริมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ไทยสู่มาตรฐานสากล และจะพัฒนาต่อไปเพื่อเสริมสร้างความยั่งยืนให้กับสมาชิกสมาคมและอุตสาหกรรมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์